เอาละทุกคนวันนี้เรามารีวิว Emotion UI จากทางหัวเว่ยกันบ้างดีกว่านะคะ แม้ว่าจะตกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยหน้าตาของ UI ของหัวเว่ยเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ iOS มากๆ ทุกวันนี้นะคะมีการพัฒนารุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ บอกได้เลยว่า เหมือนกว่าเดิมอีก เย้ากันเย้ากันแต่ทุกคนไปดูเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเหมือนแหละ setting อะไรเนี่ยคือโทนมาหมดนะแกลเลอรี่อะไรเงี้ยมาหมดนี่หน้าตาคล้ายๆ iTunes เหมือนกันนะคือแบบก็จะมีความคล้าย iOS แหละพูดตรงๆเมื่อก่อนมันจะมีแบบสมัยเมื่อประมาณ 7 8 9 ปีที่แล้วเนี่ยมีการพูดว่าโอ้ฉันคือแบบอยากจะเป็นแบบ Android ที่ลื่นเหมือน iOS อะไรเงี้ยก็จะมีการแบบได้รับแรงบันดาลใจกันมาเนาะนี่ถ้าเราแบบไม่อคติเกินไปก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีความคล้ายคลึงอยู่เหมือนกันนะคะทุกวันนี้ตัว Magic OS ของทาง Honor เองเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะแยกออกไปนี่เราเคยคุยเหมือนกันเขาบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนแล้วก็แยกทีมออกไปแล้วนะคะดังนั้นมันจะค่อยๆนะคะกลายร่างแล้วก็ไม่เหมือนกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะอันนี้จากคำบอกเล่าของทางทีมงานนะโอเคแน่นอนว่าความลื่นไหลของหัวเว่ยเนี่ยเป็นที่เอกฉันท์มากว่ามีความลื่นไหลมากนะคะด้านบนในส่วนของแผงควบคุมหรือว่า Control Center เนี่ยนะคะก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนให้มีความเข้าใจง่ายแล้วก็มีตัวควบคุมอุปกรณ์อยู่ตรงบริเวณนี้นะจะเห็นว่าอย่างที่เราพูดไปว่าภาคหลัง UI จะมีการปรับพวกอุปกรณ์ภายในบ้าน IoT เนี่ยมาไว้ตรงบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเพียงแต่ว่าเนี้ยจะควบคุมนะฮะอุปกรณ์ของทางหัวเว่ยนะฮะเป็นหลักนั่นเองนะฮะก็สามารถเชื่อมต่อได้ก็คือควบคุมบ้านได้เลยล่ะนี่ดูเคยไปงานหัวเว่ยเนี่ยโอ้โหควบคุมได้ทั้งบ้านเธอทำไปเล่นไปนะฮะแล้วก็มีการฉายภาพไร้สายนะฮะ wireless projector นะ projection หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแล้วก็มีตัวบันทึกหน้าจอนะฮะประมาณนี้แล้วก็มีหัวเว่ยแชร์นั่นเองนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่สามารถใช้ตัว Quick Share ได้เหรอพี่ Quick Share ที่เป็นของ Android ไม่ได้นะฮะนะดูตอนแรกก็งงกันว่าเฮ้ยหัวเว่ยตัด Quick Share หรือเปล่าแต่เปล่า Quick Share มันเป็นของ Android ดังนั้นรูปแบบของการส่งไฟล์ของ Quick Share เนี่ยจึงถูกตัดออกไปด้วยนะคะเหลือเพียงแค่บลูทูธเท่านั้นแล้วก็หัวเว่ยแชร์ไม่สามารถส่งผ่าน Quick Share กับมือถือ Android อื่นๆได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ทราบกันนะคะความลื่นไหลเนี่ย flow มากแอนิเมชันต่างๆมีการปรับเปลี่ยนเยอะสิ่งแรกเราจะพาทุกคนไปดูเลยก็คือตัวของหน้าจอหลักนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนให้มีความแบบเนียนตาแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นนะคะในตัวของธีมล็อกหน้าจอก่อนแล้วกันนะคะตัวเนี้ยมีความน่าสนใจก็คือมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เยอะมากๆนะคะในตัวของ AI มันจะมีตัวของ Interactive ด้วยคือตัวโต้ตอบเราเอาไปตัว Interactive ก่อนนะคะแบบโต้ตอบคืออะไรมันสามารถทำอย่างนี้ได้ทุกคนนี่เป็นไงก็คือเหมือนก็สมมุติว่าถ้าเราปลดล็อกหน้าจอปุ๊บก็จะมีการขยับและเคลื่อนตัวไป แบบนี้น่ารักไหมน่ารักไหมอันนี้ก็จึงเป็นแบบให้ดูว่าเป็นยังไงนะให้ดูก่อนเราชอบตรงที่ว่ามันมีพรีวิวให้เราดูนะครับมากมายนะฮะแล้วก็มี symbol สติกเกอร์นะฮะต่างๆอันนี้แก้ไขได้ด้วยนะคือแบบว่าเจ๋งมากเมื่อกี้เป็นตัวของสติกเกอร์เนาะอันนี้ก็จะมีตัวของ symbol pattern อีกนะฮะว่าอยากได้ pattern เป็นอะไรนะฮะก็ปรับเปลี่ยนได้เราอยากได้ปรับอะไรสมมุติเราอยากได้อันนี้ใช่ไหมเราก็กดใช้ปรับแบบส่วนตัวไปแล้วก็มี Fun and Games แน่นอนอันนี้เราเคยรีวิวแล้วแหละว่าเราสามารถเล่นเกมได้เลยในตอนที่อยู่ข้างนอกเปลี่ยนปุ๊บก็จะน่ารักปั๊บแบบนี้เลยนะฮะนี่หน้าจอนี่เราก็ตีไป ตีคนละฝั่งกับเพื่อน คือเราทำทำไมอะแต่มันก็น่ารักดีปะ เออนี่มีความ interactive เข้าใจใช่ไหมเร็วเกินว่ะอ๋อแข่งกันตีเหรอใครตีเร็วกว่าชนะเหรอ เออว่ะ สมมติอีกฝั่งหนึ่งเลิกกด ตบ อ๋อก็ค้างอยู่ดี เนี่ยประมาณนี้ทุกคน น่าดูก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ด้วยอ่ะประมาณนี้นะคะกด2ฝั่งเยอะเกินงงนี่คือตัวของหน้าจอ Interactive นะคะยังมีอีกมีตัวของ Emoji Sticker นะทุกคนอย่างที่บอกว่าถ้าอยากรู้แล้วนะคุณก็กด Preview ดูก่อนได้คือเราชอบตรงนี้ว่ามันมีความแบบให้ดูว่าเวลาเรากดปลดล็อกแล้วมันจะเป็นยังไงทุกอย่างจะเคลื่อนตัวไปด้านข้างหมดนะคะน่ารักมากเลยเธอเอาแบบไหนดีน้องหมีเลยเอาอีโมจินี่แหละน่ารักสุดละนะน่าดูชอบมากไปกดใช้ตึงนะฮะอ่ะพอเราอยู่กับอีโมจิปุ๊บนะคะเนี่ยนะคะเราสามารถตอบโต้เขาได้นิดหน่อยกดปุ๊บมันก็จะเด้ง น่ารักไหมน่ารักเนาะ ตึ้งอย่างเงี้ยอ่ะเธอแล้วทุกคนดูแอนิเมชันเห็นปะ เนียนตาไหม เราชอบนะมีความเนียนตาสูงเลยน่ารักด้วย ตึ้ง น่ารักเนาะน่ารักเนาะ แล้วก็มีกลุ่มสภาพอากาศนะคะแล้วก็มี 3D emoji ด้วยมันก็จะแบบ น่ารักอ่ะ น่ารักไหมทุกคนว่าน่ารักไหมมันน่ารักเนาะเราก็ชอบอยู่นะ คือ มันให้ความรู้สึกแบบเจ๋งอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะมองฟ้ามองฝนเหรออ๋อก็คือตามเวลาของเราตอนไหนกลางคืนตอนไหนเป็นอะไรอ่ะลองดูโอเคทุกคนเราก็ต้องเปิด location ตลอดนะคะเพื่อที่จะเช็คตัวของ weather นะคะหรือว่าอากาศนั่นเองตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมันก็จะปลอดโปร่งแบบนี้ทุกวันเวลาเราเอียงขึ้นน่ะมันก็จะเห็นเป็นพระอาทิตย์ด้วยอ่ะเนี่ยเห็นปะ เอียงท้องฟ้าขึ้นโธ่เอ้ย เจ๋งว่ะ มองข้างล่างเป็นน้ำโอ้โห อะไรก้อน โอ้อยากรู้เลยว่ากลางคืนเป็นยังไงอ่ะโอ้โหเทระเบิดไปเลยทุกคนเท่ปะ โคตรเท่และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถปรับในตัวของเวลาได้ด้วยรายงานสดว่าเป็นยังไงท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกเป็นยังไงนะคะระยะเอฟเฟกต์กี่นาทีอะไรเงี้ยกี่วิต้องใช้กี่วิหิมะเนี่ยโอ้โหประเทศเรามีหิมะซะด้วยไปโถเอ้ยกดปุ๊บเนี่ยจะเจอหิมะไหมก็คือมันสามารถดูได้ว่าเป็นยังไงแบบไหนอะไรยังไงนะฮะนี่ก็เนี่ยจะเป็นแบบแนวหิมะอันนี้ก็จะให้ feel แบบมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ ชอบเนาะ ทุกคนมาชอบไหม โอ้ นี่ปรับได้เลยคือแบบบ้านเราหิมะไม่ตกแต่อยากได้หิมะไง เท่ว่ะทุกคนชอบไหม ใครชอบกดถูกใจหน่อยพิมพ์ถูกใจหน่อยทุกคน ชอบอ่ะต่อไปเป็นกลุ่มของ always on display นะคะก็ปรับได้หลากหลายเหมือนกันแต่อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่จุดที่อาจจะดูแล้วเวอร์วังอะไรแต่มันก็เท่ดีเหมือนกันนะฮะแบบอันนี้เป็น True Text นะคะก็สามารถพิมพ์ได้เป็น True Text ก็คือ text ทะลุอ่ะไม่รู้พูดไงดีนะเดี๋ยวเราเป็นรอนึงรอ True Text นี่ปะโทมันมีความแบบ fashionista มากเลยอะเธอเข้าใจปะมันมีสไตล์มากเลยอะมีสไตล์แบบสุดๆเลยอะเราชอบมากเลยรู้ป่ะบอกเลยว่านี่เป็น ROM Android ที่เข้าท่าแล้วก็ดูมีระดับในเวลาเดียวกันมากๆเลยอะนะแต่ลืมไปเขาไม่เรียกตัวเองว่า Android แล้วนี่ มัน ก็ มันก็พื้นฐานคล้ายๆกันไหม อ่ะเรามาดูอย่างอื่นอย่างหนึ่งเมื่อกี้แบบ interactive ใช่ไหมคราวนี้มาเป็นแบบนิตยสารกันบ้างคราวนี้นิตยสารเนี่ยจริงๆผมโอ้พี่มันก็ดูแบบสวยดีว่ะแต่ว่าเราปรับให้เป็นส่วนตัวได้คือเราสามารถปรับได้ตั้งแต่คนนี่นะคะเราเปลี่ยนลวดลายข้างหลังก็ได้ไอเนี้ยเอาหน้าเรามาใส่ก็ได้นะถ้าคุณมั่นใจพอนะฮะอันนี้แบบเราเปลี่ยนได้เลยนี่เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีไอคอนให้เป็นไปตามได้ด้วยนะคะแบบช่วงนี้แบบอยากร้อนแรงว่ะพี่แบบอยากโดนร้อนแรงว่ะไม่ใช่ช้อนแกงนะอยากร้อนแรงเราเปลี่ยนสีไอคอนเห็นไหมเป็นอย่างนี้ด้วยกดใช้นี่และทุกอย่างก็จะเปลี่ยนหมดซึ่งอันเนี้ยเราบอกได้เลยว่าใครใช้มือถือหัวเว่ยอยู่เนี่ยก็จะมีความสุขกับการปรับแต่งมากๆทรึงเป็นไง เธอใครชอบสีส้มคือส้มเว้ยแต่เสียดายข้างบนไม่เปลี่ยนไปด้วยเนาะแต่ถ้าข้างบนเปลี่ยนนะจากประสบการณ์ดูนะอ่านยากอันนี้คือโอเคแล้วจริงๆแค่นี้ก็ยากแล้วนะ <laughs> แต่แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ส้มตามเห็นปะมันก็ทำให้อาจจะเกิดความขัดได้ดังนั้นปกติแล้วเนี่ยเราส่วนตัวนดุจเนี่ยมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนไอสีของไอคอนสักเท่าไหร่จริงๆมันมี preview ให้ดูแหละตรงเนี้ยนะแต่ว่ามันจะไม่ได้ preview ทุกแอปไงพอเราลองปุ๊บเนี่ยเห็นว่าเนี่ยจริงๆแล้วดูว่าอย่างเงี้ย work กว่าสวยกว่าทุกคนว่าไหมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วย นะเดี๋ยวคนมาอ่านงงอะไรพิมพ์เห็นด้วยถูกใจเต็มไปหมดที่ทำอะไรของเขาเนี่ยนะคะอ่ะมีอย่างอื่นอีกมีแบบโปสเตอร์นะคะพรึ้งขึ้นมาแบบนี้เป็นไงหรือจะเป็นแบบ headline นี่ แบบหัวข้อข่าวก็เท่เหมือนกัน เนาะหรือว่าจะเอาแบบคลาสสิกก็มีเหมือนกัน นี่คลาสสิกนะฮะคลาสสิกก็คือคลาสสิกเดี๋ยวเราเปิดมาอันนี้แบบคลาสสิกนะแต่เป็นคลาสสิกก็คือเรียบๆง่ายๆธรรมดา นะฮะก็เรียบง่ายทั่วไปนะฮะก็ อยู่ที่ทุกคนจะชอบแต่เวลาเปิดมีขยับเล็กน้อยนะแบบเมื่อกี้เวลาปิดอย่างเงี้ยจะมีการขยับนิดหน่อยก็โอเคตามนี้นะคะในเรื่องของธีมต่างๆที่ใช้งานกันค่ะ คราวนี้มาดูการใช้งานกันบ้างนะคะก็หัวเว่ยเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยที่เวลาคนปลดล็อกเนี่ยปัดปุ๊บเนี่ยถ้าปัดตรงกลางเนี่ยเราจะปลดล็อกได้ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยถ้าเราปัดข้างล่างหน่อยเนี่ยเราจะเจอกับสิ่งที่แบบเป็นพวกเครื่องคิดเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะในแนวนี้พวกเลนส์อะไรต่างๆแล้วก็อัดเสียงบันทึกเสียงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยนะคะต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมุติว่าคุณปัดแบบบางทีมือเราแบบไม่ไปปัดตรงกลางอันนี้อย่างเงี้ยปลดล็อกได้แต่ถ้าเราไปปัดตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะมีการแบบเหมือนกับใช้อันอื่นซึ่งอันเนี้ยส่วนตัวเราบางคนจะมองว่าสบายนะแต่เราไม่ชอบเพราะว่าเรามักจะปัดพลาดอยู่เสมอนะฮะเวลาจะใช้งานไอ้ด้านข้างเนี่ยเราดันแค่ขึ้นลงอย่างนี้อันนี้เราก็ชอบตรงที่ว่ามันไม่ต้องแบบลากไปทั้งอันแล้วก็แบบรูไปทั้งอันอ่ะมันไปแค่เนี้ยเห็นปะเห็นไหมมันไปแค่นี้เปิดแล้วนะเนี่ยเปิดละข้างหลังเปิดแล้วเนี่ยเปิดละเห็นปะคือแบบแค่นี้ก็โอเคแต่ว่ากล้องเนี่ยมันไปทั้งอันอยู่แล้วพรึมอย่างเงี้ยซึ่งสองนี้นดุจทดสอบแล้วว่าใช้กี่เครื่องนะก็เซตเป็นไฟฉายกับกล้องดีที่สุดเสมอสำหรับนดุจนะสำหรับคนอื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคแล้วก็ตัวของเบราว์เซอร์หรือว่าพวกแอปต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะดันเขาขึ้นแบบเนี้ยเพื่อที่จะดึงเหมือนกับทางลัดขึ้นมาแบบเนี้ยได้นะฮะ มันเจ๋งมันเท่ปกติเนี่ยเขาจะใช้เป็นคล้ายๆกับกดอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นพวก hotspot อะไรใช่ไหมแต่เนี้ยเราสามารถใช้อีกแบบหนึ่งได้นะคะก็คือเนี่ยเรากดปุ๊บเนี่ยจะถ่ายภาพวิวภาพเร็วอาหารใช่ไหมคือมันจะมี2ฟังก์ชันแหละพูดงี้ดีกว่าก็คือกดค้างไว้ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะฮะกับดันขึ้นไปอย่างนี้เพื่อจะเป็นอย่างนี้ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เราสามารถใช้งานมือเดียวได้เช่นเราอยากจะถ่ายรูปใช่ไหมเฮ้ยพี่ผมรีบว่ะกดวิดีโอเลยเฮ้ยพี่ผมรีบว่ะกด super macro เลยเฮ้ยพี่ผมรีบว่ะกดวิดีโอได้เลยอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่จะโทรออกว่ะเพิ่มคนที่เป็นทางลัดได้เลยจริงถ้าเนี่ยใส่ชื่อแฟนไว้อย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะฮะเบราว์เซอร์ว่าเฮ้ยพี่รีบว่ะกดปุ๊บมากดสแกนหัวเว่ย Health เป็นยังไงนี่คือความเป็นหัวเว่ยอย่างแท้จริงเลยนะฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้หัวเว่ยเนี่ยเราจะมีความแบบ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยแต่ว่าจะเป็นแอปหลักของ system นะของระบบเขานะฮะแต่ถ้าเป็นแอปอื่นๆเนี่ยมันจะต้องแบบแตะค้างลงไปแทนนี่อย่าง Gmail คุณจะทำอะไรคุณจะเขียนไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นการแตะค้างเอาไว้อย่างนี้นะคะ โอเคแต่ Play Store ไม่มีเนาะโอเค Alexa นะฮะกดปุ๊บถอนการติดตั้งก็แล้วแต่ว่าแอปนั้นเป็นแอปประมาณไหนนะฮะมันก็จะใช้ควบคุมคำนวณอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงเนาะโอเคอ่ะนี่บอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าหัวเว่ยนะยังมี Google Services อยู่นะคะคือเป็นแบรนด์มือถือที่แบบโคตรดูดีเลยดูแบบเจ๋งมากจริงๆสำหรับนดุจนะคือแบบรักเลยแล้วก็ไอ้เครื่องเนี้ย Pura 70เนี่ยนะนดุจไปหยิบให้ใครถือนะทุกคนบอกโหพี่โคตรหรูเลยว่ะอยากใช้ว่ะอะไรเงี้ยคือให้ถือ10คนอ่ะชอบ10คนเลยแต่ถ้า100คนไม่แน่นะว่าจะชอบเท่าไหร่แต่เรามั่นใจมากว่าสิ่งหนึ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยเวลาที่คุณแบบได้จับครั้งเนี้ยนะฮะความหรูหราพรีเมียมที่สัมผัสไม่ได้ในมือถือ Android ทั่วๆไปเนี่ยมันอยู่ในนี้ความแน่นหนาแล้วก็ไอ้ UI ที่มันแบบลื่นๆเร็วๆแบบเนี้ยแล้วก็ความแบบฟึบฟับฟึบฟับอะไรแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่หัวเว่ยให้ได้ดีมากๆนะฮะนี่คือการใช้งานของตัว UI ต่างๆนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนมาในตัวของลักษณะการใช้งานนั่นเองนะดังนั้นใครที่ชอบนะคะแนวของหัวเว่ยเนี่ยนะก็จะมีให้เล่นอยู่ประมาณนี้ในตัวของการตั้งค่านะฮะต่างๆก็นดุเดี๋ยวก็ลองเล่นดูหลายอย่างแหละนะฮะอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษเวอร์วังขนาดนั้นแต่ว่าเป็นความเรียบง่ายเป็นความหรูหราที่ดูดีนะฮะมีชาติตระกูลมากๆเลยทีเดียวใช้แล้วแบบโคตรดูแพงดูรวยอ่ะจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะมันดูเจ๋งจริงๆ คุณรู้จัก clipboard ไหม clipboard ก็คือเวลาเราพิมพ์อะไรหรือเก็บอะไรเนี่ยมันจะเก็บไว้เป็นแบบเยอะๆแล้วก็ดึงมาใช้ได้แล้วคุณรู้จัก Super Hub หรือเปล่า Super Hub ก็คือการใช้คล้ายๆกับเหมือนกับเป็นเก๊ะใส่ไว้ในเก๊ะแล้วคุณก็ทั้งหมดลากลงมาเราจะทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างอย่างเช่นมีหน้านดุใช่ไหมนดุกดค้างแล้วลากไปทางขวาเห็นไหมมันจะเจอกับ hub อยู่ใช่ไหมนดุลากเข้าไปปุ๊บตึ้งพอกดปุ๊บเนี่ยเราจะเจอว่า Super Hub เนี่ยมีอะไรบ้างเราสามารถใส่ข้อความเข้าไปได้เราสามารถใส่รูปเนี่ยเข้าไปได้นะนดุใส่รูปไปใส่ข้อความไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะข้อความก็ทำได้สมมุติเราดูเนี่ยวันนี้คุณรถถังชนะโอ้โหเมื่อวานมันมากแต่จบเร็วมากฮะแบบแค่1นาที23วิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะจบแล้วนะคะคือเก่งมากเลยจริงๆอ่ะวิธีการของเราก็คือการแตะนะคะแล้วก็ลากไปทางขวาได้เลย นะคะปุ๊บไปอยู่ใน Super Hub แบบนี้คราวนี้ถามว่ามันเอาไปทำอะไรพี่สมมติว่าเราอยู่ในอีเมลใช่ไหมเราอยากจะเขียนอีเมลเราลากมาปุ๊บเนี่ยเรากดเราอยากใส่อะไรมาเราอยากใส่รูปใช่ไหมสมมติใส่รูปได้ดูลงไปใช่ไหมแล้วแตะค้างแล้วลากลงได้เลยอันเนี้ยมันสามารถที่ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาคือไม่ต้องไปกดเลือก attach file มาทีหลังใช่ไหมเมื่อกี้พรีเมียร์ลีกมาละวางลงไปปึ้ง เสร็จเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือความเป็น Super Hub ของเขานะคะเป็นการใช้งานที่หลากหลายมากๆนะคะก็คือดึงรูปดึงข้อความและเอาไปใช้กับแอปอื่นๆได้เจ๋งไหมอันนั้นก็คือการใช้ Super Hub นะคะการถ่ายภาพหน้าจอเนี่ยคนอื่นก็จะมี3นิ้วบ้างอะไรบ้างใช่ไหมแต่ว่า Android รู้อยู่แล้วมันมีเยอะหลากหลายมากแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ข้อนิ้วนะคะเคาะ2ครั้งเพื่อถ่ายภาพหน้าจอหรือจะใช้ข้อนิ้วของเราเนี่ยวงบางส่วนก็ได้ซึ่งตรงนี้เราสามารถนำมาปรับใช้กับตัวของ Super Hub ได้อย่างเช่นเราอยากจะจับหน้าจอนี้ใช่ไหมเราเคาะจึ๊กๆอย่างนี้ก็เป็นการแคปหน้าจอหรือเราอยากจะเคาะบางจะวงให้บางส่วนก็ได้เหมือนกันนะครับก็วงแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลากสิ่งนี้เข้าไป นี่ Super Hub ได้แล้วมันก็จะกลายเป็นเหมือนรูปรูปหนึ่งอะแล้วเราก็ดึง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 ทุกอย่างมาได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ Huawei เนี่ยใส่มาให้กับการใช้งานของตัวของ Super Hub เนาะทุกคนเป็นไงบ้างชอบไหมจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งด้วยทุกคนเขาเรียกว่ามุมมองกิจกรรมแบบ Real Time คือเขาเรียกว่า Live View อันนี้นะฮะก็คือเวลาเราบันทึกหน้าจอเวลาเราใช้นาฬิกาหรือ Huawei Share หรือเครื่องบันทึกเสียงซึ่งจะรองรับแค่4อันนี้เนี่ยจะกลายเป็นไอคอนทรงแคปซูลนะฮะหลังจากที่เราใช้งานนั่นเองเนาะอย่างเช่นเรากำลังบันทึกหน้าจออยู่ลากปุ๊บก็กลายเป็นแคปซูลตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วคราวนี้เราก็สามารถแตะเขาให้กลายเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็สามารถเอาไปเลือกใช้แบบอะไรก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแนวที่เราชอบกันส่วนการแจ้งเตือนเนี่ยเราชอบตรงที่ว่ามันมีการแบบเซตมาในตัวของเป็นหมวดหมู่ได้ไปค่อนข้างดีนะแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เหมือน MSN อ่ะมันเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะเราจะเห็นว่าตอนนี้ part ของคือเมื่อก่อนมันคือคล้ายๆกับ Hotmail News อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละก็คือข่าวอะไรตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นคล้ายๆกับ MSN ใช่ไหมคะตอนนี้มันก็จะมีข่าวจาก Bing มานะคะแล้วก็ MSN ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่า Huawei เนี่ยก็จะมีการจับมือร่วมกันกับ Microsoft เยอะแหละ เพราะว่าเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคีย์บอร์ดเองก็มี Microsoft Keyboard ให้นะคะแล้วก็มีตัวของอย่างเงี้ยพวกอัปเดตข่าวอะไรเงี้ยที่ติดมากับเบราว์เซอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริการของทาง Microsoft เนี่ยแทบทั้งหมดเลยนะฮะอย่างตัว Swift Key ที่เป็นตัวของคีย์บอร์ดเนี่ยก็เป็นคีย์บอร์ดของ Microsoft เห็นปะแล้วถามว่ามันพิเศษยังไงพี่ทำไมไม่ใช้ Google Keyboard มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะเรารู้อยู่แล้ว สมมุติว่าเราอยากจะพิมพ์โน้ตเนี่ยนะฮะคือ Microsoft Keyboard เนี่ยจะมีตัวภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะแล้วก็ภาษาไทยเนี่ยที่ค่อนข้าง โคตรใหญ่ผู้ใหญ่ชอบมากนะรู้ปะชอบมากมันใหญ่มากนะฮะอันนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้อย่างแล้วก็จะมีตัว Copilot เห็นไหม Copilot เนี่ยเริ่มเข้ามาเป็นตัวแก้ไขเป็นตัวอะไรอย่างนี้นะคะคราวนี้เราสามารถที่จะใช้ Copilot ได้ด้วยอย่างเช่นเราลองเขียนนะ this นะฮะ is one of the greatest boxers in the world นี่เห็นไหมก็ลาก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 เอาใช่ไหมหลังจากนั้นเราใช้ Copilot เราตั้งใจเขียนผิดขาด full stop มันก็จะบอกว่าคุณไม่ใส่ full stop นะ จริงๆอ่ะมันก็ได้แหละนี่คือหนึ่งในนักมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเงี้ยนะฮะคราวนี้ก็สามารถแทนที่ได้เลยตึ้งเข้าไปแทนที่เขานะหรือจะคัดลอกไปใช้อย่างอื่นก็ได้เปลี่ยนโทนไหมเปลี่ยนโทนของการเขียนอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบเขียนแบบ professional นี่ this individual is recognized as one of the top boxers globally ผมไม่จะ professional ขนาดนั้นนะเรียบง่าย this guy is one of the best boxers out there นะฮะหรือจะเป็น โทนตลก this is one of those boxers who can knock you down before you even blink บอกว่านี่คือหนึ่งในนักมวยที่สามารถ knock out คุณได้ก่อนที่คุณจะกระพริบตาซะด้วยซ้ำปะโทกดยอมรับไป เรียบร้อย ข้างบนก็จะมีการเปลี่ยนนะก็จะมีนี่แหละมันก็คือจะเป็น AI ที่ทางหัวเว่ยก็ต้องเอามาใช้เพราะเขาใช้ Google ไม่ได้ก็จะแบบเหมือนมี Microsoft เนี่ยอยู่ย่อมๆประมาณนี้นะคะ โอเคไหม อ่ะคราวนี้ bloatware ใช่ไหมมันก็ยังมีอยู่ถามว่าพี่มันลบได้นี่มันลบได้เรารู้แต่ว่ามันเกะกะลูกตาไงใช่ไหมล่ะนะอันนี้เราก็จะได้เห็นอยู่ว่าก็จะมีแบบแนะนำไลฟ์สไตล์นะจ๊ะแล้วมีอะไรข้างล่างเงี้ยซึ่งไอ้พวกนี้แหละทำให้ความแพงทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันดูลดน้อยลงไปทันทีเลยเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ดูดิเห็นปะ เห็นไหม มันไม่ work เลยอะนะดังนั้นเราปิดอย่างนี้นะทำตามที่ดูทำเลยมันก็จะหายไป นะเนี่ยต้องมาปิดในโฟลเดอร์แต่ละอันเนี่ยอย่างเงี้ย เอาผิดอันอีกปะโท นี่ นะคะปิดหมดอ่ะไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปแต่ว่ามันก็ต้องมานั่งปิดทีละอันอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือมันไม่ควรอ่ะนะ แล้วก็ปิดไปเลยเมื่อกี้ปิดมีทั้งหมดด้วยดังนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่พูดถึงตัวซอฟต์แวร์ว่าโอเคมันไม่มีอ่ะมันจะ work กว่าแต่ว่าจะเห็นว่าหลายๆอันหายไปหมดเลยพอปิดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกแอปเนี่ยมันหายหมดแล้วนะคะเรากดตั้งค่าเนาะแล้วก็จากการคำแนะนำเนี่ยปิด2อันนี้ให้เรียบร้อยมันก็จะหายไปนั่นเองนะฮะคือรู้แหละว่าปิดได้แต่ว่ามันก็แอบรู้สึกแย่อยู่แต่พอปิดปุ๊บดู clean ดูสะอาดตาทันทีนะใช่ไหมเลิศ Huawei Assistant นะคะหรือว่าตัวของ Celia นั่นเองเป็น AI ของเขานะมี AI Voice AI Lens AI Touch ต่างๆเนี่ยเราบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำนะคะสำหรับเราเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามัน น่าจะพูดถึงทางนี้ก็จะมี2นิ้วแตะไว้เพื่ออ่าน QR code อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เคยเห็นใครทำนะดังนั้นใน part นี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็ยัง อาจจะ AI ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะคะในตัวของพวก Google Gemini Live อะไรเงี้ยไม่มีอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วอันนี้ไม่มีแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเหมือน AI Voice ของเขาอยู่นะเช่น Who is the best boxers in the world นี่เนี่ยมันก็จะแบบประมาณเนี้ยลักษณะคือมัน จะประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันจะฟังภาษาไทยไม่ออกนะ คือเราสั่งให้เปิดแบบเนี้ยมันก็ไปบอกที่อยู่เราบ้างคือพอมันเป็นภาษาไทยทำควบคู่ปุ๊บเนี่ยบางทีมัน มันก็อาจจะยังไม่ได้แบบ flow มากสักเท่าไหร่นะฮะถ้าเราเปลี่ยนระบบเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าระบบของเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบทำงานคู่กับ AI ที่เขาไม่ได้ทำภาษาไทยมาเต็มร้อยเนี่ยมันจะแบบเด๋อๆเลยนะคะแล้วก็เราก็ลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเปลี่ยนหมดแล้วนะมันก็เอ๋ออยู่ดีอะบอกให้เปิด map เนี้ยมันก็มาบอกว่าที่นี่แบบอย่างนี้อย่างนี้ไหนลองดูนะ Open Petal Maps please มันต้องระบุว่าแบบเราต้องเปิดที่ไหนเปิด map เปิดแอปชื่ออะไรอะไรเงี้ยมันก็จะได้นะคะ Open Gallery please นี่ประมาณเนี้ยมันก็จะให้ความแบบ ลักษณะการใช้งานแบบประมาณนี้นะคะก็อาจจะต้องแบบเน้นหน่อยให้มันอะไรนิดนึงสำหรับเราก็เฉยๆนะคะสมมุติว่าวันนี้เราใช้ AI ใช่ไหมในการลบคนบ้างนะคะเราไปที่ remove แล้วกันเนาะเราก็จะใช้แบบตัว smart เลยวงเอานะคะ ไปหมดทั้งคนทั้งอะไร เนี่ย สำหรับเรานะก็ ยังไม่ได้อะแบบ มันยังมีความแบบไม่เนียนอะ เก็ตไหมคือถ้าสมมุติเราอยากจะให้มันแบบเนียนกว่านี้นะสมมุติเราจะลบกล่องนี้ออกไงอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ได้แบบเหมือนเป็น context aware ให้เฉยอะสำหรับเรานะตรง remove แบบหน้าฉันไปด้วยเนี่ยมันก็ แบบยังไม่ได้อะในเรื่อง AI ตอนนี้หัวเว่ยเองอะถ้าไม่เอาแบบ service ที่จีนโดยเฉพาะมาใช้นะแบบอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะหรือสั่งงานด้วยเสียงนะเราว่าก็อาจจะยังไม่เหมาะกับคนไทยมากสักเท่าไหร่เหมือนกันนะเพราะว่าคนตอนนี้เราเล่น AI กันแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้วอะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้เท่านี้มันควรจะได้มากกว่านี้ได้แล้ว ต่อมาเรื่อง UI กล้องถ่ายภาพกันบ้างนะคะเราก็ชอบนะอันนี้ทำดีเลยเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบปรับแต่งอะไรได้ง่ายจากด้านล่างนะคะแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลยมีโหมดวิดีโอโหมด pro อะไรต่างๆเนี่ยให้เราเลือกใช้กันนะคะมี slow motion มี dual view high res story creator อะไรเงี้ย portrait snapshot คือแบบว่าก็มีการให้เราแบบใช้งานแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่อง UI เนี่ยเราสามารถที่จะนะคะกดด้านล่างเนี้ยขึ้นมานะคะพอเรากดปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเมนูให้เรากดข้างล่างอีกนิดนึงเหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ในระยะที่ใช้งานมือเดียวได้เห็นปะ เนี่ยก็คือถ่ายรูปก็ใช้มือเดียวเฮ้ยต้องการปรับเปลี่ยนอัตราส่วนมากดตรงนี้นะแล้วก็เปลี่ยน aspect ratio ได้นะฮะมีการถ่ายภาพแบบ X-Mate เจ้า Vivid Bright อะไรเงี้ยคือทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกย้ายมาอยู่ด้านล่างแบบนี้เพื่อเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะฮะเราจะลากนี้ขึ้นมาก็ได้นะฮะแต่โอกาสพลาดสูงกว่าบอกตรงๆนะถ้าเราลากนะสมมติจะปัดอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ยังแบบง่ายนะถ้าสมมติปัดผิดไว้เฮ้ยไปละอันนี้ถ้าเราแบบลากต้องใจเย็นหรือกดเอาอย่างเงี้ยก็อาจจะทัชได้แม่นกว่านะคะส่วนเรื่องสุดท้ายที่จะพูดแล้วก็คือเรื่องของ Google นะคะแน่นอนมันไม่มีอยู่แล้วเราสามารถโหลดแอปผ่าน Huawei App Gallery ได้นะคะซึ่ง App Gallery เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะลงแอปได้มากมายนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้หวังผลเลยจาก App Gallery มากหรอกแต่มันก็มีให้เราใช้เนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายนะคะหลายๆแอปก็หัวเว่ยก็ไปดีลกันมาเต็มตัวนะเช่นพวกแอปกลุ่มของธนาคารอะไรต่างๆที่นุ่ง Tinder ก็มีเหรอเนี่ยไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ TikTok Like K Plus อะไรเงี้ย Telegram 7 อะไรเงี้ยก็จะมีให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันนะฮะแล้วก็เราสามารถใช้ Gbox นะฮะเพื่อที่จะดึง Play Store เนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานตัวของ Google Play Service ได้แบบนี้นะฮะแล้วก็โหลดแอปมาเพื่อใช้งานกันอย่างเช่นอันเนี้ยเราโหลด Alexa มา Tozo มา Squad Buster มาอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะฮะ Sign in ผ่าน Google ได้ นะคะก็คือเรามีฐานข้อมูลเก่าก็สามารถใช้งานได้โดยรวมเนี่ยแน่นอนว่าเราทุกคนต่างก็ผูกอยู่ใน Ecosystem ของ Android มาก่อนที่คนที่ใช้ Huawei รวมถึงคนที่ใช้ iOS เองก็ตามแต่เนี่ยก็คุณก็จะมี Ecosystem ของตัวเองอยู่แล้วนะคะในการใช้ iOS มานั้นการจะปรับเปลี่ยนมาใช้ Huawei เนี่ยบางทีต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะหลายๆครั้งเนี่ย Huawei พยายามสร้าง Huawei ID ขึ้นมาเพื่อเราลิงก์แล้วก็เก็บฐานข้อมูลต่างๆไว้ใน Huawei ID นะเช่นถ้าเราโหลดเกมจาก App Gallery เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าหลายๆครั้งก็จะเป็นการเข้าถึงในตัวของ Huawei ID เป็นหลักนะเพื่อสร้างฐานข้อมูลตัวเองแต่เราบอกเลยวิธีนี้ดึงดูดได้คนจีนเป็นหลักเพราะว่าคนไทยเราอ่ะไม่ได้ใช้ Huawei ID เป็นตัวหลักอยู่แล้วตัวของ Account Security เนี่ยความรักษาความปลอดภัยเนี่ยมี two step ด้วยอันนี้เราชอบมากใครเคยใช้ MIUI ไหม MIUI เนี่ยได้ดูถึงขนาดไปโพสต์ถามในกลุ่มนะว่า two step อยู่ที่ไหนถามว่าสำคัญขนาดเลยเหรอพี่ MIUI เนี่ยมันเข้า Mi Home ได้นะก็คือวงจรปิดอะแล้วถ้าไม่มี two step เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราถูกเข้าอยู่ ถูกไหมแล้วก็ devices ที่ sign in ไว้อะก็ไม่มี MIUI นั่นดูเดี๋ยวไปถามในกลุ่มแล้วใครรู้วิธีบอกได้ดูหน่อยนี่นดุไม่รู้จริงๆถึงขนาดต้องถามในกลุ่มและในกลุ่มก็บอกไม่มีด้วยนะแต่อันเนี้ยมันยังบอกอยู่ว่าdevices ที่มีการ sign in เนี่ยคือรุ่นไหนบ้าง ก็ยังดีนะดังนั้นเราถือว่าความปลอดภัยเนี่ยสูงกว่าหลายๆ ครั้งที่ใช้มาถ้าเป็น Samsung มี Samsung จะมี two step แล้วก็มีบอกว่าอุปกรณ์ไหน sign in อยู่ ซึ่งสำคัญมากนะ ถ้าคุณจะสร้าง ID ตัวเองขึ้นมาแล้วคุณไม่สร้างความปลอดภัยให้คนใช้เนี่ยเราบอกได้เลยว่ามันแย่มากๆสำหรับเรานะ มันต้องมีนะฮะแต่อันนี้สำคัญจริงๆ แล้วก็จะมีตัวของ Find Device นะฮะหรือการหาอุปกรณ์ อันนี้นดุดเคยลองใช้แล้ววันนั้นน่ะนดุดหาโทรศัพท์ตัวเองไม่เจอนะเอาไปใส่ไว้ในเก๊ะหน้ารถ แล้วเหมือนกับว่าพอไปใส่ไว้ในเก๊ะหน้ารถปุ๊บอะตัวเราอะหาไม่เจอแล้วเราก็จะต้องหามือถือใช่ป่ะปกติเราจะนึกถึง Find Device ของ Android ใช่ป่ะแต่ปรากฏว่ามันไม่มีไงเราไม่ได้ลงไว้ไงแล้วเราก็หาไม่เจอแต่เรา sign in อะไรไว้ทุกคนรู้ป่ะเรา sign in ตัว Huawei ID ไว้แล้วก็เราก็เปิด Find Device ไว้ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าอุปกรณ์ของเราตอนนี้มันอยู่ที่ไหน และเราก็หาเจอนะคะเจ๋งมากๆ อันเนี้ยมันจะให้เราเห็นเลยว่าอุปกรณ์ของ Huawei อันไหนบ้างที่เรา sign in อยู่อย่างเงี้ย Watch GT 5 อยู่ที่ไหนนะคะแต่ว่าพวกนี้เราลบไปแล้วแหละแต่มันไม่ได้ออกไปเฉยๆนาฬิกานะคะเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะแต่อันนี้นะดุขออนุญาตดึงออกมานิดนึงแล้วกันให้มันห่างออกมาหน่อยแล้วกันเนาะแล้วเราก็เปิด lost mode ได้ เครื่องสูญหายแล้วก็ลบ Data ได้ด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่แบบดีมากๆนะคะในการที่จะเข้ามาใช้งาน แล้วถ้าเกิดเราอยากจะ sign out เนี่ยคุณก็ต้องใส่รหัสอีกไม่ใช่ใครทะลึ่งมาอยากใส่ก็ใส่ได้บางคนบอกโอ๊ยปลดล็อกมือถือแล้วเว้ยมันหาเราไม่เจอหรอกเพราะว่าอย่างเงี้ยนะเราก็มีแบบกั้นไว้อีกชั้นหนึ่งสำหรับเรานั้นเรื่องของความปลอดภัยของ Huawei นี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะในตัวของการรักษานะความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ ต่างๆ นานาเนาะนี่นะคะก็สามารถใช้งานได้ตรงนี้ก็กด Find Device ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะโอเคนะคะประมาณนี้แล้วกันจริงๆมันเยอะจนแบบเยอะโว้ยอะนะคะแต่เอาอีกสักนิดแล้วกัน Huawei Music Huawei Music เนี่ยก่อนหน้านี้เขาไป co กับน่าจะ GMM เพราะเราจะเห็นว่ามีเพลงของ GMM Grammy เนี่ยคือเยอะมากนะไม่แน่ใจผิดบอกได้นะคะมีตัว genre กับช่องเรก็คือประเภทของเพลงมาให้เรานะคะบางอย่างเราก็สามารถฟังได้นะคะเมื่อกี้เราเปิดมามันจะบอกเลยว่ามีอุปกรณ์ใกล้ๆมาจะให้เชื่อมต่อไหมอะไรเงี้ย ก็สามารถฟังได้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเพลงไทยให้เราฟังเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ หรือว่ามันไม่มีแล้วนะทุกคนมันหายไปแล้วนะคะปรับ Sound Effect ได้ Background Music นะคะต่างๆ นานา แล้วก็ในแอปนี้ปรับได้เยอะนะคะทั้งดาวน์โหลดคุณภาพจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยเสียดายเหมือนกัน ตอนนี้น่าจะหมดสัญญาไปแล้ว ก็คือเราก็เลยไม่เห็นตัวเพลงไทยขึ้นมาในจุดนี้แล้วนั่นเองนะคะเอาละทุกคนแล้วนี่คือรีวิวนะคะของตัว Emotion UI นะคะ 14.2 นั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ภาพรวมๆเนี่ยเราชอบตรงที่ว่ามีลูกเล่นให้เล่นเยอะและทุกอย่างทำออกมาได้ดูเรียบหรูพรีเมียมมากๆ ใครเป็นแฟนหัวเว่ยเดี๋ยวรอดูรุ่นต่อไปนูจะทำได้เลยก็คือเป็น Emotion UI รุ่นใหม่นะคะรอดูแล้วกัน อันนี้ให้ดูรุ่นก่อนแล้วกันนะดูมีเครื่องนี้ในมือพอดีแล้วก็รู้สึกชอบมากๆ ก็เลยมาบอกกันว่าเวลามันอยู่ในโทรศัพท์ที่ดูดีด้วยเนี่ย มันโคตรจะดูดีเลยว่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าละฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสุมิค่ะ